สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ฉีมาเว้าหยังให้ฟังหาพ่อ เว้าหยังให้ฟังมื้อนี้
บอกแม่แต่เรา
ความฝัน
เราฝันสนอก
ฝันว่าได้จับสลาก
เพราะว่าไม่ใช่นี่มันฝันแม่นเออ
ฝันได้จับสลากแล้วบัดที่นี่
อืม
คือก็ยามเช้าก็เลยให้ลูก
เฮ็ดแนวจับฉลากให้
เฮ็ดจับสลากให้
เฮ็ดแล้วเด้อท่านผู้ชม
เออ
เพราะว่าแม่แต้แกฝันแกบอกว่า
ฝันฝันว่าได้ฝันจับสลาก
จับยังที่นี่
ฝันว่าได้จับฉลากคือจังแนว
จับสลาก
คือจังแนวจับฉลากคือจังเฮาเบิ่งรุ่นหันรุ่นนี้สิแหมเป็นเบอร์คือจังแหม
ในความฝันฝันว่าได้จับ
ในความฝันเพิ่น อืม
บัดนี้ก็เลยอยากจับอีหลี
อยากจับอีหลีมาที่นี่ ผมทำอ่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้านะ
อืม
ศูนย์ถึงเก้าจะจะให้แม่แต้จับสามตัวตรงนะครับแต่ก็ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จับเบิ่ง จับเบิ่งซั่นนี้เอามาบัดนี้แม่สิอธิษฐาน
ศูนย์ถึงเก้า
ศูนย์ถึงเก้า
เอา
ที่นี่เป็นเป็นที่นี่คือแม่นี่นี่
แบบนี้ต้องจับสามเทียต้อง
จับสามเทีย
อืม
ที่นี่ในความฝันเป็นเด่นเนี่ยแม่
ในความฝันก็ จะว่าไปไสดอก
อืม
เพียงเขาจกสลากก็เลยอย่าไปจก
อืม
จกละกัน จกก็บ่ได้หยังเดะล่ะ
อืม
แต่ว่าอั่นมันคนหลายแหม
เห็นปะ
อืมบัดนี้แม่ก็เลยว่าอยากอยากจก
อืม อยากมาจกนี่
มาจก
จกอีหลี
จกอีหลีว่าซั่น
อ้าวท่านผู้ชม
เฮ็ด
อืม
ฮะ
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่ดิ
เอาลองเบิ่ง
ใส่กระป๋องเลยก็ยอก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 เลย
มาขันมา
เปิดฝาเอาเด้อเป็นฝาด้วยนี่ เอา
เมืองเด้อสิลองจกเด้อ
เสียไม่แต่แล้วเห็ดเบิ้งนะครับ
ท่านผู้ชมเลย
อ้าวขจับครั้งแรกครับผมขย่ากันเออ
สาธุเด้
เออ
อ
แล้วฝันอีหลีเราก็บ่อยฟังอยู่
บ่แม่น สมมุติว่าให้เราให้เราเขย่าคือเซียมซี่
<laughs> บ่ต้อง
ออกบ่น้อง
เขาบอกโหให้เราแต่ว่าเราก็เอาตามความฝันของเราอะล่ะ เราอธิษฐานอยู่นี่อ่ะ เที่ยวแรกได้ไหม จับครั้งแรกครับผม
อ้าว
ปึ๊บแป๊บหนึ่งเด้ออีกก่อนจับครั้งแรกนะครับ เพราะว่าในความฝันแกเคยแกได้จับนะ
จับจะได้
ปึ๊บ หมายเลขแปดครับ
แปดบ่
อืม
เออ
แปดครับเดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่งให้มวนให้มวนใบใบใบเก่ากัน
ให้เอาใบเก่าลง
อ่า
แล้วก่อน ห้าเทียเลข
หมายเลขแปดนะครับ
ห้าเทียเลขเบิ้ลรุ่น
นี่เด้อปึ๊บ
เอาดอยเขาเข้าใส่หรอก
อ่าใส่แล้ว เงา
แต่ว่าตอนจับนี่อั่น ยายตาบ่ดีเด้อบ่เห็นเด้อ
เพิ่นตาบอดีนะครับคือเป็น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 ต่อเด้อเพิ่นแนมบ่เห็นเด้อครับเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าแม่เขามองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยนะครับ
เอา
อ่าครั้งที่สองครับ ครั้งแรกได้อะไร
แปด
เลขแปด ครั้งที่สองได้เลขห้าครับ แป๊บหนึ่งนะ ครั้งที่สองได้เลขห้าครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอ พันใส่หลอดก่อน เพราะว่าที่แม่แต้แกแกแกเอาตามความฝันนะครับ แกก็เลยให้ผมมาอัดคลิปทำให้ดูนะครับ อ่าครั้งไซเดอร์ปึ๊บ อ่าครั้งที่สามเงา เพิ่นก็เลยอยากจับอีหลี
อืม
อืม
เป็นไปได้เบิดเลย
อ่าครั้งที่สามเด้อ ปึ๊บ ครั้งที่สามครับ หมายเลขเก้าครับ
<laughs>
แปด ห้า เก้า
ให้มันออกเก้าหา
สิมาตัวเก่าอ่ะเด้อ
มันออกหามันออกอะไรกัน
อืม
เออ
หามันออกอะ เก้าหาเนาะ
เนี่ยเบิ่งหันจับสามตัวมา
เนี่ย
อ่า จับสามตัวเพิ่นว่าเพิ่นฝัน อืม
มันมาได้จับสลากก็เลยมาจับอีหลี
อืม อ่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเอา
อัน
นะครับแปดห้าเก้า
เว้าเรื่องฝัน เว้าเรื่องฝันไม่ใช่หาบัด
เออ ที่นี่ ที่แม่ฝัน
ฝันไม่ใช่หาที่เออเอาฝันวางได้ก็ไม่ใช่หา
เออ
ฝันมาแม่หาอันนางตำหูอยู่ข้างล่าง
นางตำหูกอยู่ลาง
แต่ว่าเสียบ่นุง
นางตำหูกอยู่ลางเสียบ่นู
อืมบ้านเลขที่เพิ่นนี่ ยี่สิบ
วันเลขที่ยี่สิบ
เออคันแม่ฝันจังซี่คือแม่หานี่ คือเป็นหา
อืม
คันฝันเห็นไม่ใช่นี่นี่แต่ว่าที่จริงเราตายไปโดนแล้วล่ะแต่ว่าคันฝันเห็นแล้วนี่เลขมีหา
อืม
เลขมีหา
มีหา บัดที่นี่ก็อัน
อ๋อ
หาศูนย์สำนะ
เออ
ห้าศูนย์
ศูนย์
ห้าศูนย์
อืม แล้วมีผู้มีเด็กน้อยวัยรุ่นมานั่งอยู่ข้างๆ
เล็กน้อยวัยรุ่น
อืมนั่งอยู่ขางๆเล่าแต่ว่าบ่เว้ากันเอง
ข้างๆเพิ่น้บ่ มันเป็นสองบ่
อืม
เพราะว่าคันฝันเกี่ยวอันเห็นแม่หานี่มีแต่หาทั้งนั้นจะสิหาหยัง
อืม
ส่วนมากก็เต้าหาศูนย์น่ะเพราะเราตาย
โอ
อืม
ตั้งเราเสียเราบ่นุ่งมาฝา
้
อืม
เสียบ่นุ่ง
นมเลย
อืม
ปานม
นั่งอยู่อันนั่งตำหูอยู่แต่ล่าง
คือหาศูนย์
ห้าศูนย์
หาศูนย์ไปบวกกับบัตรเลขที่อีกสองศูนย์
อ่า
มันสิคือความฝันที่ว่าอัน ว่าแม่ยายหมุกไปนอนอิหยังก็ที่ว่าตายอยู่เฮียนน้องสาวเจ้าของ
อืม
บ้านเลขที่น้องสาวเจ้าของไอ้ห้าหนึ่งเลข
เออ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
มาออกหนึ่งห้า
เออ
งวดที่แล้วนี่แม่แต่แล้วฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับพยายามนี่ฟังความฝันให้เพิ่นดีๆเด้อเพราะว่าเพิ่นเว้าความฝันมาที่นี่งวดที่แล้วเพิ่นฝันเกี่ยวกับแม่หมูกันบ่ก็ออกอีหลีหาหนึ่งหนึ่งห้า
เห็นบ่ ถูกต้อง ออ้กอีหลี
ก็บ้านเลขที่เพิ่น
ออกอีหลี แต่ว่าเที่ยวนี้ฝันเครื่องเมหาฝันเทิงไอ้ว่าได้จับฉลาก
แม่น
ไอ้ที่บอกว่าฝันได้จับฉลากนี่คือเพิ่นฝันแต่ว่าจับก็จับจริงอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เกี่ยวไปเกี่ยวหมายเลขแต่ว่าเพิ่นก็เลยให้ผมมาเช็ดฉลากเบิ่งกันนะว่าเพิ่นอยากจับอีหลีบ่ที่นี่ อันนี้ก็เลยอยากจับอีหลีนะครับ ก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ
แต่ว่าสรุปแล้วนี่เลขมีหานี่เลขเช่นนี้
สองยี่สิบบัดนี้ที่เล่ายี่สิบ
ก็จักละ
เราพนังยึดตารางแต่ว่าเสียบ่นุ่งว่าเมียนี่
เอา ห้าศูนย์
อืม
แต่ว่าแม่ค่ะแม่ฝันเกี่ยวเพิ่นแต่ได้เท่าใดค่ะฝันเกี่ยวนี่เป็นหาทั้งนั้นเด้
กับสองศูนย์
ไม่หานะ
ห้าศูนย์
ไม่ใช่หานี่หาหาก็หาเด้เนาะ
หา หากับหา
หออาหา
อืมแม่คิดเป็นซั่นเด้
อืม
เอาแล้วหกล่ะ หอกับหกได้บ่บ่
หกก็ได้ห้าก็ได้
เออ
อืม ไม่
เฮือสิเฮือเฮือมันสิอยู่ข้างล่างก็บ่ฮู้เด้อเพราะว่าเราอยู่ข้างล่าง
ลงอยู่ข้างล่าง
ไม่หาแล้วอยู่ข้างล่าง
อืมอยู่ข้างล่างนั่งอยู่ข้างล่าง
คล้ายๆก็ว่าลงมานั่งใต้ล่างข้างล่างนี่
กะกะอะหา
อืม
บ้านหึ
หาหาหาหกก็คือว่าก็ได้อยู่หมดน่ะ
หาหาหาหก
อืม
แต่ว่าคำแต่ว่า
อืม
คืออั่นพ่อใหญ่พาน่ะแล้วว่าจงหูไว้หูหนึ่งเขาจงหูหูหนึ่งหูหูหาหูหก
อืม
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 ต้องตีไปแบบนี้จ้ะ
แม่นแม่นอยู่แม่
เข้าเลยเด้อ
คนอักษรหยังก็มันคือสิออกจั่งซั้น
อืมอืมแม่นี่
แม่นอยู่ หาไม่หานี่บ้านเลขที่ยี่สิบ
บ้านเลขที่ยี่สิบ
ก็หาก่อนนี่แม่ฝันอันอันที่มันหกอัน หกสองแปดนี่ฝันว่าเขามายิงอันนี้
อ่า เออเออฟันก้อนก้อนหนานั่นเนาะ
<laughs> คือก่อนหน้านั้นฝัน
ก้อนหนานั่นเออ
วันฝันว่าเขามายิง
ที่มันออกหกสองแปดเนาะ
เออยืนยืนเฮียงกันสองคนแต่ว่าแม่ยืนอยู่ข้างหลังเขา
อ่า
เขาสิยิงอีต่อหน้าล่ะบ่ถืกมาถืกแม่อยู่ข้างหลังเอา มาถืกหัวหัว
อืม
ถืกหัวแล้วก็อันแต่ว่าผมปลิว
อืม
ยิง
หัวหาหัวหก
ยิงสองลูก
อืม
ก็เต็งเพะโปะไปเลยแต่ตอน
หกสองแปด
บอกเช
หกสองแปดมัน
แม่แต่เนี่ยฝันฝันแม่นทุก
มันออกสองสอง
ปืนกับแปดติ
งวดได้เลย
เออ
ยิงจากนัดก่อน
สองนัด
ยิงสองนัด
สองนัด
เออ
มาถือหัว
เออกูก็ยังแก่มึงฟังถือหัวจะว่าผมปลิวแหม
ฝันแม่นคัก
อืม
แต่ว่าสิยิงอีตัวหน้าล่ะแม่นี่นั่งทางหลังมันมาถือแม่ทางหลังถือใส่
บ่แม่น
อืม
ใส่ตัวหัวมับคนหนึ่ง
แต่ว่าที่จริงกับขั้นตอนเลขว่าท่านออกกะกสิตีชุยๆอยู่ดอก แต่ว่าคันเลขออกแล้วซ้ำจับว่างว่าฝันเนาะ
อืม
อ่ะก็ค่อยแก้บ่ได้ฟันเลย
บ่แม่นก็มันก็เป็นกันทุกคนล่ะ
แม่นอยู่
เพราะว่าเฮาบ่เฮาเฮาบ่ฮู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเนาะ
เพราะว่าปืนมันแปดอยู่แล้ว
บ่ฮู้ว่าว่าบางคนนี่ก็มาเว้า อ่าย้อนหลังได้ว่าเฮ้ยพ่อเลขออกแล้วจังซี่จังซั่นจังมาตีเนาะผู้ใดก็มันก็เป็นกันทุกคนบ่ว่าเจ้าบ่ว่าข่อย
แม่นอยู่
เออนะครับ
คันนี้เว้าตามหลักว่า
แม้นแต่จะเอาตามความจริงนะเพราะว่าพ่อพ่อเลขออกแล้วเจ้าก็โอ้ยจะแม่นเนาะข่อยฝันหม่องนี้เนาะแม่นแม่นเออเจ้าก็บอกสีกันข่อยบัดนี้นี่เออถ้าถ้าเอาตามความจริง
เออ
เพราะว่า
อืมอืมอืม
เฮาบ่ฮู้เราพวกเราเนี่ยเอาตรงนะเราไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่ามันจะออกแบบมายังไง
ที่จริง ตีอยู่มันบ่ตีว่าถือเนาะ
อืม
บ่ว่าเขาว่าเฮา
แม่น
มันไปซื้อหกแปดมันลูกปืนสองลูกบ่เอาเนาะ
อ่า แม่นอยู่
อืม
นั่นล่ะ
บัดนี้มาออกเลขออกอะไรจังห่วยสองลูกถือหัวบ่หัวก็หก
แม่นเพราะเฮาเฮาก็บ่ฮู้ว่าว่าจังซี่จั่งซั้นมัน
เออเฮาก็เลยเอาซื้อตั้งแต่หกแปดจังซั่น
แม่นอยู่มันก็น้อยคนเนาะที่ว่าที่ที่เบิ่งกะระยะถูกจั่งซี้จั่งซั้น
อืม
บ่มี
มันก็
คันสมมุติว่าสิตีแม่นเป๊ะๆนี่
มันก็ทุกคนตั่ว
เอาความฝันหากินดีกว่าเฮา
คือเอา
เออแม่น
บ่อีพ่อบ่เอิ้นน้องเพิ่นฝันเกี่ยวอีพ่อเนาะ
<laughs> เออก็เว้ามาเว้ามาเว้าผู้ชมผู้ชมมาฟังบ่ดีบ่ดีก็บ่
อืม
ยินบ่
เออ
ฝันเกี่ยวอีพ่อเนาะ
คันฝันแกไอ้พอนี่เขาบอกแล้วว่าไอ้พอนี่เลขมีแปดมันก็มีอีหลี
อืม
ฝันว่าหิ้วหิ้วน้ำสองคู่แหม
พอใหญ่นี่เออ อืมนั่นละนั่นละ
หิวน้ำสอง
ไปตี
สองแปดมันก็ถือแล้วล่ะแต่ว่าแต่ว่าเขาตีบ่ถือเขา
ขุเมียน แต่มื้อนั้นที่พ่อคำนวณ มื้อนั้นที่พ่อคำนวณบ่
โอ้ ตีบ่ถูก
อืม
พ่อก็หิวให้เบิ่งอยู่เด้มื้อนั้นก็เออ
ถูกต้องกันแค่จังซี่แหม
เออเห็นสีเบิ่งอยู่
อั่นบัดนี้อั่น
เออ
แม่นไปซื้อศูนย์แปดศูนย์บาท
แม่นอยู่
ว่าเลขหาบแหมเนาะ <chuckles> คนตายแหม
<laughs> ว่า เออแม่นอยู่
มันออกสองแปดตรงตรง โอ้
อืมแม่นอยู่
ตีบ่เป็น
อืมนะ
โอ้วันจันทร์นี่เอา
นี่นะครับกะมาเว้าความฝันให้ฟังเบิ่งแล้วก็แม่แต่ก็อยากจับฉลากบ่แม่นว่าเพิ่นตาบ่เห็นเด้เพิ่นบ่เห็นนะครับอันนี้คือความเข้าใจเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่นอ่าเนี่ยบ่เห็นทั้งสองข้างเลยนะครับคือเพิ่นอยากจับฉลากเพิ่นฝันเอาตามความฝันของเพิ่นเนาะแม่แต่นี่เนาะนี่แหละที่ว่าที่บอกว่าเลขฝันแม่แต่ก็คือผู้นี้แหละครับผมนะครับเลขฝันแม่แต่
อืม ก็ว่าสิจิ้วไปซี้แหล้วเนาะ
ที่นี่
นั่นก็ได้
เออก็อันนี้เขาก็มาเว้าสู่กันฟังมาเว้าสู่กันฟังว่าเจ้าของฝันจังซี่จังซี่จังซี่เด้อหาผู้ใดไปมีโชคมีลาภกับเพิ่นจังซี่จังซั่นเนาะเฮาก็มาเว้าสู่กันฟังเออจังซี่จังซั่นล่ะก็ว่ากันไปนะพ่อเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าอีหยังคืออีหยังจังซี่นะครับผมนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะเลขฉลากก็เลขฝัน
เลขฉลากกับเลขฝันมา
อืมนี่ฉลาก
แปดห้าเก้ากับห้าศูนย์กับสองศูนย์เออโอเคเอาซ้ำนี่ละไปที่นี่เอาโอเคครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับแล้วก็หนุ่มอาร์มคนเก่านะไปติดกดติดตามกันไว้เลยกับหนุ่มอาร์มคนเก่านะครับสำหรับวันนี้กับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับแม่แต้นะครับผมแล้วก็คุณพ่อทองแหล่นะครับผมนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ